เกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏสงสารของมนุษย์ ที่เราได้เรียนรู้ผ่านหูผ่านตามาตั้งแต่เด็กเลยทีเดียว แต่ในสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปในปัจจุบัน จากสังคมเกษตรสู่สังคมเมือง จากสังคมอันสงบสู่สังคมอันวุ่นวายและซับซ้อน จากสังคมไทยที่เคยอยู่กันอย่างอบอุ่นแบบครอบครัวใหญ่ กลายมาเป็นสังคมที่อยู่กันแบบครอบครัวเดี่ยว ซึ่งสมาชิกในครอบครัวส่วนใหญ่ก็มุ่งแต่ทำงานเพื่อหาเงินมาให้พอใช้จ่ายในครอบครัว สภาพดังกล่าวทำให้เยาวชนซึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัวขาดที่พึ่งและที่ปรึกษา และเลือกที่จะขอคำปรึกษาจากเพื่อนมากกว่าที่จะหันหน้าเข้าหาผู้ปกครอง ปัญหาใหญ่ในสังคมไทย ดูจะหนีไม่พ้นเรื่องของยาเสพติดและปัญหาการมีเพศสัมพันธ์ของเยาวชนก่อนวัยอันควร ซึ่งปัญหาหลังดูจะคุกคามและย่างก้าวเข้าสู่เยาวชนที่มีอายุน้อยลงเรื่อยๆ ดังจะเห็นได้จากข้อมูลของการเฝ้าระวังพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับการติดเชื้อเอดส์ของสำนักระบาดวิทยากระทรวงสาธารณสุขซึ่งสำรวจพบว่าพฤติกรรมและค่านิยมของวัยรุ่นในสังคมไทยมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ยอมรับการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนมากขึ้น และสุดท้ายถ้าหากขาดความรู้และขาดการป้องกันก็จะตามมาด้วยปัญหาของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อทางระบบสืบพันธุ์ นอกจากนี้ข้อมูลการสำรวจก็ยังพบอีกว่าอัตราการใช้ถุงยางอนามัยเมื่อมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกยังคงอยู่ในสัดส่วนที่ไม่เกิน 60% ทำให้ปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โรคอื่นๆยังคงอยู่ในอัตราที่สูง จากข้อมูลทางสถิติของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่าในปี 2549 อัตราการตายของประชากรชายมากกว่าหญิงในทุกกลุ่มอายุแต่จะมากที่สุดคือในกลุ่มอายุ 20-24 ปี สาเหตุที่ประชากรชายตายอันดับหนึ่งคือการติดเชื้อเอดส์รองลงมาคืออุบัติเหตุและความรุนแรง การให้ความรู้เกี่ยวกับเพศศึกษากับเยาวชน รวมถึงความรู้เกี่ยวกับโรคเอดส์เบื้องต้น เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการลดอัตราของผู้ติดเชื้อเอดส์ โรคเอดส์คืออะไร โรคเอดส์หรือ AIDS ย่อมาจาก Acquired Immune Deficiency Syndrome คือโรคที่เกิดจากภาวะภูมิคุ้มกันของร่างกายบกพร่อง หรือเสื่อมไป โดยมีสาเหตุจากการติดเชื้อไวรัสที่ชื่อว่า HIV ย่อมาจาก Human Immunodeficiency Virus ซึ่งเป็นไวรัสที่เข้าทำลายการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของมนุษย์ในระบบต่างๆ ทำให้เราเห็นผู้ป่วยโรคเอดส์มีอาการของโรคแทรกซ้อนแตกต่างกันไป สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากเชื้อ HIV มีลักษณะพิเศษต่างจากเชื้อไวรัสอื่นๆ 4 ประการคือ 1. เชื้อ HIV จะทำลายเม็ดเลือดขาวของร่างกายชนิดเซลล์ T ผู้ช่วย จึงทำให้ไม่มีสารที่จะไปกระตุ้นให้ B เซลล์แบ่งตัวเพื่อสร้างเซลล์พลาสมา ประสิทธิภาพของการสร้างแอนติบอดีที่จะทำลายแอนติเจนต่างๆ จึงลดลง 2. เชื้อ HIV จะเพิ่มจำนวนและมีการกลายพันธุ์ได้ง่าย ดังนั้นในช่วงแรกๆของการติดเชื้อ ร่างกายจะมีการสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อ HIV แต่ในระยะต่อๆมาเชื้อกลายพันธุ์ไปบางส่วนทำให้ภูมิต้านทานที่สร้างขึ้นมาแล้วนั้นไม่สามารถทำลายเชื้อ HIV ให้หมดไปได้ 3. เชื้อ HIV เจริญและเพิ่มจำนวนอยู่ในเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์ทีผู้ช่วย และใช้องค์ประกอบต่างๆในเซลล์เม็ดเลือดขาวในการเพิ่มปริมาณเชื้อ HIV และแพร่กระจายไปสู่เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นๆต่อไป 4. เชื้อ HIV มีสารพันธุกรรมเป็น RNA ซึ่งเมื่อเข้าสู่เซลล์จะสร้างสารพันธุกรรมในรูป DNA และแทรกเข้าไปอยู่ใน DNA ของเซลล์ ซึ่งอาจทำหน้าที่สร้างไวรัส หรือแฝงตัวอยู่เป็นเวลานาน ก่อนที่จะถูกกระตุ้นให้สร้างไวรัส โรคเอดส์ติดต่อเข้าสู่คนได้อย่างไร โอกาสที่จะติดไวรัสโรคเอดส์นั้นมีเฉพาะทางเลือด น้ำอสุจิ และน้ำในช่องคลอดเท่านั้น ซึ่งการติดต่อมี 3 ทางคือ 1. การติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์กับผู้มีเชื้อเอดส์โดยไม่ใช่ถุงยางอนามัย 2. การรับเชื้อทางเลือด ซึ่งอาจจะเกิดจากการใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้ที่มีเชื้อเอดส์หรือการรับเลือดจากการผ่าตัด หรือการให้เลือดจากการรักษาโรคบางชนิด 3. การถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกในครรภ์ในกรณีที่แม่ติดเชื้อไวรัสเอดส์ ส่วนการรับประทานอาหารร่วมโต๊ะเดียวกัน การพูดคุยกัน การใช้บริการรถสาธารณะร่วมกัน การใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวกัน การกอดประคองกัน การลงเล่นน้ำในสระเดียวกัน การอยู่ในบ้านเดียวกัน หรือการถูกยุงกัดจะไม่สามารถทำให้ติดเชื้อเอดส์ได้ การป้องกันโรคเอดส์ทำได้ง่ายๆก็คือเพียงแค่ไม่สัมสอนทางเพศและใช้ถุงยางอนามัยในขณะมีเพศสัมพันธ์อย่าร่วมเพศกับผู้ป่วยหรือผู้ต้องสงสัยว่าเป็นโรคเอดส์ ไม่ใช้เข็มฉีดยาที่ไม่สะอาด หรือไม่ใช้ร่วมกับผู้ติดยาเสพติด และประเด็นสุดท้ายก็คือ เรื่องของการรับการถ่ายเลือดก่อนรับการถ่ายเลือดควรตรวจสอบให้แน่ใจ ว่าผู้บริจาคเลือดไม่มีเชื้อโรคเอดส์ เมื่อเปรียบเทียบการให้ข้อมูลความรู้เรื่องโรคเอดส์ในปัจจุบันกับในอดีตจะเห็นว่าในปัจจุบันข้อมูลความรู้เรื่องโรคเอดส์ได้ถูกสื่อสารให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจ และรับทราบมากมายหลายทาง ผ่านสื่อในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นบทความหรือข่าวในหนังสือพิมพ์สื่อทีวีการรณรงค์ทั้งจากภาครัฐและเอกชนแต่ดูเหมือนสถานการณ์การติดเชื้อเอดส์จะไม่ได้ลดลงเลยและกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเชื้อก็กลับมีอายุน้อยลงตามข้อมูลทางสถิติที่กล่าวไปแล้ว วัดพระบาทน้ำพุเป็นตัวอย่างที่สามารถนำเสนอให้ประชาชนและคนทั่วไปได้ตระหนักถึงสถานการณ์โรคเอดส์ในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีและยังรวมไปถึงผลกระทบในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสังคมครอบครัวและที่แน่ๆคือสุขภาพของผู้ติดเชื้อและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้ติดเชื้อเอดส์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ส่วนมากคน ผู้ป่วยที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะเริ่ม ออกประกอบอาชีพอะค่ะตั้งแต่อายุ 15-16 นะคะในการดูแลตัวเองช่วงนั้นก็อาจจะยังไม่มีนะคะอาจจะ พอหาเงินได้อะค่ะก็ไปเที่ยวสถานบริการหรือว่าเปลี่ยนเพื่อนนอนบ่อยครั้งนะคะโดยที่ว่าไม่รู้จักวิธีป้องกันตัวเองเท่าไหร่ ส่วนมากคนไข้จะ ท้อนะคะแล้วก็ไม่อยากสู้ชีวิตแล้วบางคนเนี่ยยังยอมรับตรงจุดนี้ไม่ได้อะค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็คิดว่าเขา เป็นแม่บ้านอยู่บ้านนะคะแต่ว่าคือเขาติดเชื้อมาได้ยังไงเนี่ยตรงนี้นะคะเขาก็เหมือนกับว่าไว้ใจสามีเขานะคะแล้วทีนี้พอเขามาติดเชื้อจากสามีเนี่ยนะคะเขาก็ยอมรับตรงนี้ไม่ได้คนไข้ก็จะมีภาวะทางจิตมากขึ้น เปอร์เซ็นต์นี้ก็ถ้าถามว่าเยอะไหมไม่เยอะค่ะเพราะส่วนมากคนไข้ก็คิดว่าอยากจะช่วยงานท่านพระอาจารย์มากกว่าที่จะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกนะคะ การ ลองอยู่ด้วยกันก่อนแต่งนะคะก็คืออันนี้ให้น้องคิดใหม่นะคะเพราะว่า แต่ละครั้งเนี่ยการลองของเราแต่ละครั้งเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงในการที่จะทำให้เป็นผู้ติดเชื้อเอดส์มากขึ้นนะคะยังไงก็คือ เรียนไว้ก่อนดีกว่านะคะที่จะไปใช้ชีวิตอย่างนั้นนะคะ
My name is Huub.
Good. Where you come from?
Yeah. I come from Netherlands. It's a long story. 10 years ago, I come for the first time.
10 years ago.
10 years ago, yeah. Every year in my holiday, yeah. Why? Oh, I like the patients. I like to work with the patients. And this is a piece of my life. There's a big, big problem in the world here. Yeah. And I will help the patients a little bit on this problem. Yeah.
5-6 ปีได้ครับ รู้ตัวครับทั้งเป็น เริ่มรู้สึกตัวว่า ติดเชื้อ ตั้งแต่45 46ครับที่แรกก็
ค่ะ
หนาวร้อน
ค่ะ
นอนอยู่บ้านน้ำก็ไม่ได้อาบพี่พูดง่าย
ค่ะ
ไม่ได้อาบแล้วก็พี่สาวก็ ไม่สังเกตหรอก
อืม
ทำไมไม่รู้กินน้ำบ่อยแต่ข้าวไม่กินครับ
อืม
เพื่อนคนงานก็มาดูว่าเป็นอะไร แต่เขาเดาไม่ได้ว่าเป็นอะไร
อืม
พอพี่สาวบอกว่าไปตรวจเลือดเลยเจอครับ ผู้หญิงบ้างก็อาจจะเป็นรอยสักหรือเข็มอะไรก็ไม่รู้ครับ พ่อแม่ก็ดีครับก็ ไม่เหมือนคนอื่นแต่คนอื่นรู้ว่าเราติดเชื้อจะออกห่างแต่พ่อแม่ก็ยังเข้ากอดครับ ที่แรกมา เขายังไม่รับเพราะเตียงเต็มครับ ไปฝากนอนที่โรงพยาบาลลพบุรี
อืม
แล้วก็เขาก็มาส่งที่วลัยลักษณ์ห้องที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้นอนอยู่ชั้น 4ครับ เวลาไปเที่ยวเงี้ยก็อย่าเชื่อเพื่อนมาก ทำอะไรก็ ให้ระวังหน่อย พลาดนิดเดียวหมดชีวิตเลยครับ
เริ่มเป็นทางการเลยก็ประมาณ 15 ปี 16 ปีแล้ว คือจำนวนผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะ ตั้งแต่เราเริ่มดูแลผู้ป่วยมาเนี่ยก็มีแต่รับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่ามันมีความเปลี่ยนไปในหลายๆประเด็นเช่นเรื่องอายุของคนป่วย ตอนแรกๆก็จะเป็น ผู้ใหญ่ที่มีอายุประมาณสัก30ขึ้นไปแต่ในปัจจุบันเนี่ยอายุก็จะมาอยู่กลุ่มระหว่าง20ถึง30แล้วก็มีแนวโน้มว่าอายุจะลดลงไปเรื่อยๆ อันนี้คือความเปลี่ยนแปลงอันที่หนึ่งนะส่วน อันที่สองเนี่ยก็พบว่าสาเหตุของ การติดเชื้อเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยนะแต่ก่อนนี้เนี่ย พฤติกรรมของคนที่ติดเชื้อก็จะเป็นประเภทไปเที่ยวผู้หญิง เป็นผู้ใหญ่ ดื่มเหล้าเมาแล้วไปเที่ยวผู้หญิงจากนั้นติดมาแล้วก็มาติดภรรยาตัวเอง แต่ปัจจุบันนี้มันก็จะเป็นลักษณะว่า ไม่ต้องไปเที่ยวหรอกใครก็ติดกันได้แม้กระทั่งเรื่องในออฟฟิศที่ทำงานในเรื่องของโรงเรียนอย่างเงี้ยนะเด็กนักเรียนก็ติดเชื้อได้โดยที่ไม่ต้องไปเที่ยวกัน ก็เป็นถ้าพูดมองตรงๆเลยก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะว่า เด็กปัจจุบันนี้เนี่ยพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปจากเรื่องของค่านิยมถ้าเปรียบเทียบกับเด็กสมัยก่อนสมมุติว่า30ปีที่แล้วเนี่ย เด็กอายุ12 13 14ปีเนี่ยยังไม่มีความรักไม่มีแฟนอาจจะสนใจเรื่องเพศตรงข้ามบ้างแต่ว่ากรอบค่อนข้างจะแน่นหนาอยู่แต่ปัจจุบันเนี่ย11 12ขวบนี่ก็มีความรักและมีเพศสัมพันธ์แล้วอย่างนี้นะค่านิยมที่มันผิดเพี้ยนไปตรงนี้ผู้หญิงบางคนเด็กผู้หญิงบางคนเนี่ย มีเพื่อนผู้ชายหลายๆคนในเวลาเดียวกัน ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดทางด้านจริยธรรมมาก เพราะว่าแต่ก่อนนี้เนี่ยสังคมไทยเราเนี่ย คน มีค่านิยมรักเดียวใจเดียว มันใครที่มีแฟน2คนนี้ก็ต้องถูกประนามละแต่ปัจจุบันนี่ไม่ใช่อย่างนั้นมี4คน5คนก็ได้ในเวลาเดียวกันซึ่งอันนี้มันก็เป็น ปัจจัยเสี่ยงต่อโรคเอดส์เพราะการที่เรามีแฟนหลายๆคนแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กับคนหลายๆคนในเวลาเดียวกันโดยที่เราไม่รู้เนี่ยเรียกว่าเป็นภาวะเสี่ยงสูงมากนะ กฎเกณฑ์ไม่ได้หละหลวมแต่คนไม่ปฏิบัติตามคือคนเราไปรับค่านิยมนะหมายถึงว่าแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรได้ตามใจตัวเองมากขึ้น สมมุติว่าอย่างค่านิยม ของฝรั่งอย่างเงี้ยนะเราก็ถือว่าความรัก หรือว่าเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่มีอิสระเสรีอย่างเงี้ย เด็กเราอายุ12 13 ปีก็ มีแฟนมีความรักมีครอบครัวตั้งครรภ์แล้วเมื่ออายุ13 14 ปีเลยเนี่ยซึ่งถ้ามองว่าถ้าเป็นพฤติกรรมแบบทั่วๆไปเหมือนสิ่งมีชีวิตอื่นๆนี่มันก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเรา มีศีลธรรมมีจริยธรรมมีกรอบของความเหมาะสมในเรื่องอายุเพราะเมื่อไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนไปเนี่ยทำให้ปัญหามันก็ตามมา โดยส่วนตัวแล้วหลวงพ่อเป็นห่วงนะเด็กลูกหลานรุ่นใหม่ๆเนี่ย คือไม่ได้ตำหนินะว่าพวกเราไม่อยู่ในกรอบของจริยธรรมแต่อยากจะบอกว่าพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปตรงนี้มันอันตราย เพราะว่าถ้าเกิดเราพลาดไปแล้วเนี่ยมันเรียกโอกาสกลับคืนมาไม่ได้เพราะนั้นก็ขอเพียงว่าอย่างน้อยเนี่ยให้ฉุกคิดสักนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่นั่นเนี่ยมันเสี่ยงไหม นะถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงเนี่ยแม้แต่กระทั่งเปอร์เซ็นต์เดียว ก็ไม่ควรจะเสี่ยงแล้วนะเพราะไอ้โรคเอดส์เราก็เคยพูดกันว่าครั้งเดียวก็เกินพอเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่จะมีพฤติกรรมที่มันมีความสุ่มเสี่ยงเนี่ยหลวงพ่อก็อยากฝากว่าให้เราฉุกคิด นะแล้วชีวิตเราก็จะปลอดภัย
หากชีวิตของเรากำลังดำเนินไปดังแสงเทียนที่กำลังจุดสว่าง โรคเอดส์คงจะเปรียบได้กับลมมรสุมร้ายที่จะเข้ามาทำลายชีวิตเราให้ดับวูบลงไป คุณจะปล่อยให้ชีวิตคุณดับวูบไปเหมือนกับแสงเทียนอย่างนั้นหรือ เอดส์ป้องกันได้ถ้าคุณเข้าใจมัน